ค้ำประกันให้เพื่อนตำรวจ ลูกสอบติดมอดังไม่มีเงินเรียน ทุกข์ของคนค้ำประกัน สารวัตรถูกหักเงินเดือน เหลือติดบัญชีแค่ เจ็ดสิบ บาท ลูกสอบติดมอดัง ไม่มีเงินส่งให้เรียนไม่โทษใคร เราแค่โชคร้าย คู่สัญญากู้แล้วลาออก ต้องแบกหนี้แทนเพื่อนตำรวจกว่า สอง ล้าน เคยท้อดื่มเหล้าทุกวันจนมาเห็นลูกลูกได้ก็ได้สติตั้งหลักใหม่ รับจ้างขึ้นเวรมีใครจ้างทำอะไรก็ไปรับจ้าง ได้เงินมาจุนเจือครอบครัวแม้น้อยนิดก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไร ทุกข์ของคนค้ำประกัน พันตำรวจโทลูกสอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดัง ไม่มีเงินส่งลูกเรียนเงินเดือนถูกหักไปใช้หนี้ค้ำประกันให้เพื่อนตำรวจ วันนี้ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีเด็กเรียนเก่งแต่ขาดทุนทรัพย์ แม้แต่เสื้อผ้าก็ยังไม่มีไปเรียน ทั้งที่มหาลัยจะเปิดในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้เดินทางไปพบกับนางสาว พานิพักษ์อายุ สิบเก้า ปี อาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านพักตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้องพานิพักษ์กำลังช่วยแม่ทำอาหารกล่องไปขายหน้าปากซอย เพื่อหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวอีกทาง น้องเล่าว่าหลังจากจบชั้นม หก ก็สอบติด มหาวิทยาลัยหลายแห่ง จึงเรียกเรียนมหาที่มหาวิทยาลัยจอมเกล้าธนบุรี แต่ในตอนนี้เองน้องก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเพราะครอบครัวยากจน พ่อเป็นตำรวจยศพันตำรวจโท แม่มีอาชีพค้าขาย สาเหตุที่ครอบครัวต้องลำบากเพราะพ่อถูกหักเงินเดือนจนแทบไม่เหลือเลี้ยงครอบครัว เงินเดือนถูกหักใช้หนี้ค้ำประกันให้กับเพื่อนตำรวจ ยอดเงินกว่า สอง ล้านบาททำให้พ่อเหลือเงินติดบัญชีเพียง เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น แต่แม่ก็ไม่ยอมหยุดนิ่งทำอาหารกล่องขายช่วยหารายได้มาจุนเจือครอบครัว ทุกวันจะตื่นตั้งแต่ตีสี่ผัดเส้นจันใส่กล่องขาย หนูลำบากมาตั้งแต่ชั้นม สาม ไปเรียนที่โรงเรียนในกรุงเทพ โชคดีมีผู้ใหญ่ใจดีให้อาศัยอยู่บ้านพักฟรีจนเรียนจบ โดยแม่จะส่งเงินให้อาทิตย์ละ ห้าร้อย บาท ต้องเก็บอดออมไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนเพิ่มเติม แม่ของน้องพานิพักษ์กล่าวว่าครอบครัวต้องต่อสู้เพื่อลูกลำบากแค่ไหนก็ยอม ต้องสู้ส่งลูกเรียนให้จบ เพื่อจะได้ช่วยกันเลี้ยงน้องชายคนเล็กให้เรียนจบตามกัน ทุกวันนี้เงินเดือนพ่อไม่เหลือจะดูแลครอบครัวได้ ด้านพลตำรวจโทวิริยะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี สารวัตรอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่ารู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้สามารถดูแลลูกเมียให้สมบูรณ์ได้ แต่ก็ไม่โทษใครเพราะเป็นการยินยอมค้ำประกันให้กัน แค่ตนโชคร้ายที่ที่คู่สัญญากู้เงินมาแล้วลาออก จนต้องรับภาระหนี้สินแทนถึง สอง ล้านบาท แต่ละเดือนถูกหักจนบัญชีเหลือเงินแค่ เจ็ดสิบ บาท เคยท้อดื่มเหล้าทุกวันจนมาเห็นลูก จึงได้สติตั้งหลักใหม่ รับจ้างขึ้นเวรบ้างมีใครจ้างทำอะไรก็ทำได้เงินมาจุนเจือครอบครัวแม้น้อยนิดก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เป็นห่วงลูกมาก ตอนนี้ยังไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ไปเรียนเลย ขอบคุณที่มาของข่าว ข่าวออนไลน์ ช่อง เจ็ด เอช ดี News ซี เอช เจ็ด ดอท คอม.